อยากทำ background เจ๋งๆ คล้ายๆ แบบเนี้ยทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Tek Builder ช่องที่จะพาทุกคนไปบิ้วเกี่ยวกับ Tech กันครับ โอเค เริ่มกัน ขั้นแรกนะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาต duplicate ลงมาเลยนะครับ ส่วน row เนี่ยครับ เราก็จะใช้เป็นแบบ สาม อันนะครับทำไมเราต้องใช้ row แบบ สาม ช่องอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราต้องใช้แบบนี้เพราะว่าพอเราใส่ตัวโมดูลเข้าไปอะครับ แล้วตัว particle อยู่รอบๆอะครับ เราจะได้ชี้และ particle อะทำงานได้ ถ้ามีโมดูลซ้อนทับอยู่เนี่ยครับ เวลาเราชี้ particle จะไม่ทำงานนะครับ แบบนี้อ่าตรงนี้คือข้างๆที่เราไม่มีโมดูลอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ particle ก็จะใช้ได้ครับ ที่ตัวโมดูลอยู่ข้างหน้าเนี่ย เพื่อที่ว่าเราทำปุ่มหรือว่าตัวหนังสือต่างๆเนี่ยครับทำให้เราสามารถกดคลิกได้นะครับอ่ะมาต่อกัน ตรงนี้ครับเราก็จะใช้เป็น call to action นะครับ ท่านใดที่สงสัยว่า call to action ใช้ยังไง เดี๋ยวผมแนบลิงก์ข้างล่างไว้ให้ศึกษากันต่อนะครับ ขั้นแรกครับเราจะใส่คอนเทนต์กันก่อนเนาะ ตรง title เนี่ยก็จะเขียนเป็น Tek Builder ยินดีต้อนรับ ตรง button เนี่ยจะเขียนคำว่าคลิกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ลิงก์ข้างล่างตรงนี้นะอ่าพอใส่แล้วเดี๋ยว button ก็จะขึ้นปกติครับ ตรง paragraph เนี่ยเราก็จะเขียนเนื้อหาต่างๆ ที่เป็นเนื้อหาย่อยลงมานะครับ เช่น แหล่งรวมเทคนิค Divi สุดต๊าชนี่นะครับ ลงมาครับที่ลิงก์นะครับ ตรง button link target เนี่ยเราก็จะเลือกเป็น in the new tab เนาะก็คือกดปุ๊บมันก็จะขึ้นแท็บใหม่เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเอาลิงก์จากอีกเว็บหนึ่งมานะครับ ซึ่งลิงก์เนี่ยเนี่ยขออนุญาตใช้เป็นลิงก์ของ Tek Builder Channel นะครับอ่าเราก็ก๊อปลิงก์มาครับอ่าแล้วเราก็ใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้คอนเทนต์แล้ว เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันดีกว่า ขั้นแรกครับเรามาที่ Design นะครับ เลือก Title Text นะครับ ตรง Title Text Size เนี่ยเลือกเป็น สามสิบ px นะครับ ลงมาครับตรง Body Text เนี่ย ขนาดตรง Body Text Size เนี่ยก็จะเป็น สิบแปด px นะครับ ลงมาอีกหน่อยครับ ตรง Button ครับ เราก็จะมาตกแต่ง Button กันเนาะ จาก No กดเป็น Yes ครับ ไซส์เนี่ยปรับเป็น สิบแปด นะครับ เท่าตัวหนังสือตรง Body Text เราเลยนะครับ ตรง Text Color เลือกเป็นสีขาวครับ Background Color เนี่ยเลือกเป็นสีแนะนำให้เป็น Gradient เนาะ ปกติเว็บส่วนใหญ่จะทำเป็นสีเดียว เดี๋ยวเราจะมาทำสองสีทำแบบจับจ้าบกันดีกว่าครับกดบวกที่ add background gradient นะครับฝั่งอันนี้เลือกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งอ่ะเลือกเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตรง gradient direction เนี่ยจะปรับเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ deg นะครับ ก็คือไล่สีจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับ ลงลงมาครับตรง button body width หรือว่าขอบเนี่ยเราเอาเป็นศูนย์พิกเซลนะครับ แล้วก็ขึ้นมานิดนึงครับ ตรง button text color ครับ เลือกเป็นสีน้ำเงินนะ จะได้เห็นชัดๆหน่อย เสร็จแล้วเรามานิดนึงนะครับ มา border radius ก็คือขอบๆนะครับทำให้มนหน่อย จะได้ user friendly ขึ้นนิดนึงครับ โอเค ขึ้นมาหน่อยครับ เราจะมาปรับ hover กันนะครับ ตรง button text color ครับ ตรง hover เนี่ยครับ กดรูปลูกศรนะครับ เลือกตรง text เป็นสีขาวนะครับ ส่วน hover ของ button background เนี่ย เราก็จะเลือกเป็น อ่า ตรงนี้เราเอาออกนะครับ แล้วก็ไปที่สีสีเดียวนะครับ เป็นเลือกสีแดงนะครับ โอเค ลงมาครับสำหรับท่านใดที่อยากเปลี่ยนไอคอนก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงสุดท้ายนะครับ ตรง call to action เราจะปรับ background เนาะ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินให้เราอยู่ เราก็จะกดเลือกเป็นตรงนี้นะ เป็นคล้ายๆ รูปถังขยะออกไปนะครับ อ่าพอเราตกแต่ง call to action เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปตกแต่งพื้นหลังกันหน่อยนะครับ อ่าชี้ที่ section เนาะ ตรงสีน้ำเงินนะครับ กดฟันเฟืองครับ background เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตรง row เนี่ย อ่า ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ เราก็กดฟันเฟืองของ row นะครับ กด background แล้วก็เลือกเป็นแบบ transparent หรือใสๆเลยนะครับ พอกด transparent เสร็จเดี๋ยวเราไปเพิ่มขนาดของ row กันนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยังไม่เต็มหน้าจอเนาะจะทำให้เต็มหน้าจอเลย เพื่อที่ว่า call to action ของเราเนี่ยจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ กดที่ฟันเฟืองของ row นะครับ ไปที่ size sizing ครับ ตรง width หรือความกว้างเนี่ยปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรง max width เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกัน อ่ะเราก็จะเห็นได้ว่าอ่ะ call to action ของเราใหญ่ขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็เซตตัวโมดูลของเราอะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปแต่ง particles กันนะครับ ขั้นแรกครับให้ทุกคนอะโหลดอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์มาให้ข้างล่างนะครับ ทุกคนสามารถโหลดไปใช้ได้เลย พอทุกคนโหลดเสร็จให้มาที่หน้านี้ แล้วไปที่ plugin กด add new นะครับ โอเค กด upload plugin นะครับอ่าเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไฟล์มาในนี้เลยลากวางปุ๊บ กด install now นะครับอ่าที่ผมขึ้นอย่างนี้พอดีผมติดตั้งไว้แล้วเนาะสำหรับคนอื่นๆก็กด activate ได้เลย พอเรา activate เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ particle background ฝั่งซ้ายมือนะครับ โอเค ให้กดอันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เราใส่โค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมแนบไว้ตรงใต้คลิปให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราพอเราใส่ตรงนี้คร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปตกแต่งเรื่อง particle ของจริงกันดีกว่า ให้ทุกคนเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ โอเค แต่ส่วนลิงก์นี้เดี๋ยวผมก็แนบไว้ใต้คลิปให้นะครับ จะได้กดกันสะดวกครับ โอเค พอทุกคนเข้ามาที่หน้านี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะมาดูว่าเราสามารถปรับอะไรได้บ้าง ก็ขั้นแรกครับ มาที่ particle นะครับ กดที่ number อันนี้เราสามารถเพิ่มตัว particle ได้นะ สมมติเรายิ่งมีเยอะเนี่ย เห็นปะเราก็จะมีตัวเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้ผมก็เซตไว้สักร้อยแปดสิบนะครับ ถัดมา color เนี่ยเราก็สามารถเลือกสีของตัวจุดๆพวกนี้ได้นะครับ อ่านี้ขอเลือกเป็นสีขาวนะครับ ส่วน shape เนี่ยเราก็สามารถเลือก shape ต่างๆได้เนาะ ตอนนี้เป็นจุดอยู่ สมมุติเราเลือกเป็นอ่า triangle เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวขยายใหญ่นิดนึงนะครับ ขยายสมมติขยายใหญ่เราก็จะเห็นชัดอ่ะเป็นสามเหลี่ยมเนาะสมมติเราลองเปลี่ยนเป็น edge อ่ามันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ หรือเป็น polygon เนี่ยครับมันก็จะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ทุกคนลองไปเล่นดูได้ แต่ในกรณีนี้จะเลือกเป็น circle ก่อน แล้วก็ทำเป็นตัวเล็กๆก่อนนะครับอ่าใส่ไปสักห้าพอครับ ลงมาครับตรง line link เนี่ยเราก็สามารถเลือกสีของเส้นๆได้นะครับอ่าอันนี้สมมุติเราใช้เป็นสีสีอะไรดีที่ตัดแดงตัดกับอะไรวะ สมมุติเราเลือกเป็นสีเหลืองนะครับอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เส้นของเราก็เป็นสีเหลืองแล้วครับ กรณีนี้เราจะใช้เป็นสีขาวก่อนนะครับ ลงมาครับตรง interactivity เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าพอเรา hover ปุ๊บอะหรือเราเอาเมาส์ไปวางจะเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันคือวางปุ๊บเอาตัว particle หนีเราใหญ่เลย ทีนี้ถ้าเราปรับเป็น grab ล่ะ มันก็จะดูดๆอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเราปรับเป็น bubble นะครับ พอเราชี้ปุ๊บมันก็จะเป็น bubble อย่างนี้ให้เรานะครับ ก็สามารถปรับกันได้ กรณีนี้เราจะเลือกเป็น grab ก่อนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาปรับสี background กันนะครับ ให้คลิกที่ page background ตรงสี background เนี่ยเราก็จะใช้เป็นสี อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูดสีนิดนึงนะครับ ชี้ปุ๊บอ่ะดูดสีก่อนปุ๊บหมับเข้าให้ครับ ดูดสีเสร็จปุ๊บก็มาวางที่นี่อ่าใส่ sharp เข้าไปปุ๊บอ่ะเราก็ได้สีแล้วสำหรับการตกแต่งอื่นๆเดี๋ยวทุกคนลองเล่นดูนะครับ มีหลายอย่างให้ลองปรับกันได้เยอะเลยนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ พอเราเสร็จปุ๊บให้กด download current config นะครับ ตรงคำว่า JSON เนาะ กดที่หนึ่งเราก็จะได้ไฟล์แล้ว ให้คลิกที่หนึ่งนะครับ เปิดมาปุ๊บให้เราก๊อปโค้ดนะครับ แล้วก็มาที่หน้าตัวหน้า back end ของ WordPress เรานะครับ ตรงคำว่าโค้ดเนี่ยเราลบออกเนาะ เราก็วางโค้ดนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กด save change นะครับ ถัดมาครับ ให้กดที่ฟันเฟืองของ section นะครับ หรือตัวที่เราต้องการใส่ตัว particle นั้นๆนะครับ ตรง ซี เอส เอส ไอ ดี เนี่ยครับ ให้เรา copy คำนี้นะครับ particle ที่อยู่ใน ในเนี่ยครับ ที่เป็นขีดสองขีดนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ กดติ๊กถูกที่หนึ่งแล้วก็กด save นะครับ อ่า เรียบร้อยเราก็ได้แล้วนะครับ การตกแต่ง background เท่ๆแบบนี้ หรือเรียกว่า particles นะครับ ก็หวังว่าทุกคนสามารถเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาต่อไปออกแบบต่อสร้างเว็บไซต์สวยๆกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe ด้วย และคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ